ชื่อนางจารุณีน้อยเปรมนะคะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์สโมสรสากลอุทิศ วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษค่ะ ข้อคิดในการทำงานก็คือก็ตั้งใจทำงานให้เต็มความรู้เต็มความสามารถนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ ครูบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็นักเรียนแล้วก็ ที่บ้านด้วยค่ะ ความภาคภูมิใจในการทำงานนะคะ ก็ดีใจอะค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งใน ส่วนหนึ่งของสถานศึกษาค่ะ ได้มาพัฒนาผู้เรียนพัฒนาครูพัฒนานักเรียน ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ ตระหนักถึงภาระหน้าที่ของตนเองนะคะว่า มีหน้าที่ทำอะไรก็ให้ทำไปตามนั้นนะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่วราพรยนต์ทวินนะคะตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนนะคะ ประวัติการทำงาน ก็คือทำบรรจุที่สป.หนองคาย แล้วก็ไปรับตำแหน่งที่สปจ.บุรีรัมย์แล้วก็มาอยู่ที่สปจ.นนท์นะคะค่ะความภาคภูมิใจก็คือได้เป็นข้าราชการสมความตั้งใจของคุณพ่อนะคะคุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการและอยากให้เราเป็นข้าราชการด้วยค่ะ เรามาอยู่ในด้านการศึกษาการพัฒนาเยาวชน เป็นสิ่งที่เราต้องกระทำนะคะเป้าหมายของหน่วยงานของเรา อันนี้ถ้า พวกเราช่วยกันทำพัฒนาการศึกษาให้ดีพลังเราก็คือพลังชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบุษบงวันอารยันชัยนะคะ ชื่อพี่จิบค่ะ ตำแหน่งก่อนเกษียณ นักวิชาการพัสดุชำนาญการพิเศษนะคะ พี่ทำรับราชการมา 37 ปี 7 เดือน 7 วัน นะคะ ก็พี่ทำงานด้วยความ อดทน นะคะ ปัญหาทุกอย่างที่เจอพี่ก็ ฝ่าฟันมันมาได้จนถึงเวลานี้นะคะ ก็อยากจะฝากน้องๆที่จะเกษียณในรุ่นต่อไปนะคะ ความอดทนเป็นที่ตั้งของการทำงาน การเสียสละคือทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตราชการ ขอบคุณค่ะ
นางวัฒนันท์เจริญอาจารีวงศ์นะคะ นักวิชาการศึกษาชำนาญการ ค่ะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต1ค่ะข้อคิดในการทำงานก็คือเรามีความ รักงานราชการ ค่ะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ปฏิบัติงานตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนะคะของทางราชการ อย่างเคร่งครัดค่ะ มีความสุขในการทำงานแล้วก็ได้ทำงานที่ดีค่ะมีผู้บังคับบัญชาที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดีช่วยเหลือ กันมาตลอดนะคะคือในเรื่องการปฏิบัติงานนะคะ ขอให้ มีความรู้สึกว่าการทำงานราชการเป็นงานที่ดีนะคะ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี แล้วก็ ปฏิบัติงาน ด้วยความ เต็มใจมีความสุขในการทำงานค่ะ
ค่ะคุณครูเกื้อกูลคารีขันธ์นะคะ คุณครูอยู่โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ค่ะ วันนี้คุณครูมีความภาคภูมิใจ มีความภาคภูมิใจที่สุด มีความสุขที่สุด แล้วก็ที่สุดที่สุดของวันนี้ คือการที่เราได้มายืนอยู่ในจุดที่เราได้เกษียณอายุราชการ คุณครูเกื้อเป็นข้าราชการครูอยู่ที่นี่ตั้งแต่เริ่มต้นของการก่อตั้งโรงเรียนค่ะ ภูมิใจสุดๆที่สุดของที่สุดของวันนี้นะคะ รักค่ะ ขอบคุณเขตพื้นที่ ขอบคุณโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ที่จัดงานให้ วันนี้ให้คุณครูทุกท่านที่เกษียณในวันนี้มีความสุขที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูบรรจงชูเรือง โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ค่ะ วันนี้นะคะมีความภาคภูมิใจที่เราได้ทำงานมาจนกระทั่ง วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ขอขอบคุณนะคะผู้จัดงานนะคะที่ให้โอกาสเราได้มา ร่วมในกิจกรรมวันนี้นะคะ ฝากโรงเรียนอนุราชไว้ด้วยนะคะ รักมากค่ะ
คุณครูชื่อคุณครูวิลาวัลย์วิพัฒน์คุณนะคะ คุณครูอยู่ในตำแหน่งชำนาญการพิเศษนะคะคุณครูมาจากโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีค่ะ ความรู้สึกวันนี้นะคะ ข้อหนึ่งเลย มาถึงวันนี้ได้ดีใจมากเพราะว่า เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่เราอยู่จนเกษียณ โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีมีบุคคลที่เกษียณสองท่านเนี่ยมีคุณครูแล้วก็คุณครูอีกท่านหนึ่งแต่ท่านน่ะไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมวันนี้ได้ เราก็ส่งกำลังใจไปให้ท่านอยู่นะคะท่านก็ พยายาม คอกับคุณครูตลอดเวลานะคะแต่คุณครูก็ภูมิใจที่เป็นตัวแทนโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี นะคะแล้วคุณครูก็มีความภาคภูมิใจอีกประเด็นหนึ่งคือครูได้มาอยู่โรงเรียนเดิมที่คุณครูได้บรรจุ นะคะเมื่อปี 2529 นะคะฉะนั้นครูก็ รู้สึกว่าโรงเรียนเปลี่ยนแปลงไปมากพัฒนาไปเยอะแต่ครูก็ภาคภูมิใจที่ครูได้ทำความดี โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีก็ มีบุคลากรที่น่ารักทุกท่านสนับสนุนครูจนครูได้มายืนณจุดนี้ค่ะ และณเวลานี้คุณครูก็ขอขอบคุณโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆให้คุณครูทุกท่านที่จะเกษียณในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณท่านผอ.เขต ท่านดร.ปานทัศน์แสงวิเศษนะคะ แล้วก็คณะทำงานที่เขต ที่ได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้นะคะ รู้สึกดีใจภูมิใจรักนะคะ จุ๊บจุ๊บค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวแก้วจีนบุญมี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัดโบสถ์ดอนธม ข้อคิดในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ความภาคภูมิใจนะคะ คือได้สอนเด็กๆนะคะ ให้เป็นพลเมืองดีนะคะ อยากฝากรุ่นน้องนะคะ ดูแลเด็กๆที่เป็นเยาวชนของชาตินะคะ ให้เป็นเด็กดี มีคุณธรรมนะคะ เพื่ออนาคตที่ดีของเด็กๆ แล้วก็ประเทศชาติของเราค่ะ บ๊ายบาย
ชื่อคุณครูขวัญใจแพงทอง จากโรงเรียนประชาอุปถัมภ์ค่ะ ข้อคิดในการทำงานนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้สำเร็จแล้วก็ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ความภาคภูมิใจในการทำงานก็คือ สร้าง นักเรียนให้เป็นคนดีนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็มีความภาคภูมิใจที่ลูกศิษย์ ลูกหาที่จบลงไปแล้วนะคะ จบไปแล้วแล้วก็มีงานทำนะคะ มีงานการทำที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นผู้นำที่ดีด้วยค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจในลูกศิษย์ที่ ดิฉันได้สอนมานะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูวันเพ็ญพ่วงฉางทองค่ะ อยู่โรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติพิบูลบำรุงค่ะ ก็คติของคุณครูก็คือทำทุกวันให้มีความสุขแล้วก็ เป็นครูที่ดีของลูกๆค่ะ นะคะภูมิใจมาตลอดค่ะเพราะว่าเรามาโรงเรียนเนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะเป็นต้นแบบที่ดีให้ลูกๆทุกคนของโรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติค่ะก็ฝากให้แบบว่าทำงานด้วยหัวใจ นะ ทำงานด้วยหัวใจแล้วก็แบบ มีจิตสาธารณะ มีความเสียสละ นะคะ คือไม่ย่อท้อกับอุปสรรคใดๆทำทุกอย่างทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
สาวเกศศิรีสุขจันทร์ค่ะ โรงเรียนชุมชนวัดสมรโกฏอยู่ภูนราชบำรุง การที่เราทำงานทุกอย่างเราต้องทำได้การทำได้นั่นคือประสบการณ์ การได้ให้ความรู้กับเด็กๆ แล้วเด็กได้มีอนาคตที่ดี แล้วก็ได้นำเด็กได้รับรางวัลระดับประเทศ ก็อยากให้น้องๆรุ่นใหม่ๆนะคะ ตั้งใจทำงาน ทำเพื่อเด็กๆ แล้วเราก็จะมีความสุข
สวัสดีค่ะ ชื่อนางปัญญาไฝ่เพชรนะคะ มาจากโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ค่ะ ข้อคิดในการทำงานเหรอคะ ก็ ตั้งใจทำงานแล้วก็ เป็น บุคลากรที่ดีของที่ทำงาน เป็นครูที่ดีของลูกศิษย์ค่ะ มีความภาคภูมิใจในการทำงานนะคะ ก็คือได้พาเด็กๆไป แข่งนะคะ แข่งขันต่างๆ ศิลปหัตถกรรมนะคะ ก็ได้รางวัลมานะคะ ก็มีความภาคภูมิใจนะคะ อยากจะฝากอะไรกับน้องๆรุ่นใหม่นะคะ ก็ช่วยให้ ดูแลเด็กๆนะคะ อย่างความเต็มใจ ให้มีระเบียบวินัยนะคะ ในตัวเองนะคะ ฝึกให้เด็กมีจริยะ ศีลธรรมในตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายรังสิตคาดสนิท เรียนจากโรงเรียนวัดพุทธที่ปรางปราโมทครับ ก็วันนี้ ก็ ทำงานมาครบอายุเกษียณราชการก็ ทำมา ด้วยความเต็มใจภาคภูมิใจนะครับก็ ที่ผ่านมาปฏิบัติหน้าที่ เต็มความสามารถ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับหวังว่าวันนี้ คงเป็นวันที่ ทุกคนที่เกษียณแล้วมารวมกันเพื่อที่จะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้ความสำคัญสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ
ชื่อนะคะนางสุธาสินีมงคลวิวัฒน์นะคะตำแหน่งก็เป็นพนักงานราชการโรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติค่ะ ข้อคิดในการทำงานนะคะ การทำงานก็คือเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด คิดถึงเด็กเป็นหลักนะคะเพราะทุกอย่างที่เราทำงานเนาะเราก็อยากให้เด็กมีคุณภาพนะคะเป็นคนดีเป็นคนเก่ง นะคะแล้วเขาก็จะมีความสุขในการเรียนนะคะ ความภาคภูมิใจในการทำงานก็คือเราได้สละเวลาเหมือนเราเป็นเรือจ้างที่บอกนะคะเรือจ้างที่เราจะพาเด็กๆหรือ ผู้รับ เหมือนผู้โดยสารนะคะจะถึงฝั่งยังไงเราก็ต้องประคองให้เด็กเขามีความสุขในการเดินทางนะคะอยากจะฝากก็คือ ทุกคนทุกวันนี้เนาะ โลกาภิวัตน์สื่อมันเยอะ แต่ ก็อยากให้เด็กเขามีคุณธรรมในการเรียนนะคะเป็นคนดีมีคุณธรรมมีจริยธรรมในการเรียนแล้วจะได้เป็นคนดีคนเก่งความสุขตามมาค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ยินดีกับผู้เกษียณทุกท่านนะคะที่ พี่ๆมาเดินทางมาถึงช่วงวัยที่สำคัญที่สุดของชีวิตลองจิ๊กซอว์เองก็ดีใจกับพี่ๆทุกคนที่มีวันนี้นะคะก็ยังคงให้กำลังใจแล้วก็เรายังคงเป็นพี่น้องกันตลอดไปนะคะ
น่ารักน่ารัก ที่ ทุกท่านนะครับได้เดินทางมาถึงเส้นชัยในชีวิตราชการนะครับ ซึ่งการที่ คุณครูเราและก็บุคลากรทางการศึกษาได้ก้าวมาถึงเส้นทางในถนนสายที่ 61 นี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ง่ายนะครับ แต่เป็นไปด้วยความลำบาก ทุกท่านได้เสียสละเวลาอุทิศตนอุทิศกายวาจาใจให้กับงานนะครับ ได้ครองตนครองตนครองคนครองงาน จนมาบรรลุถึงฝั่งฝันในวันนี้ก็ฝากให้ทุกท่านต่อไปนี้ก็ถึงเวลาที่จะได้พักผ่อน ก็ขอให้มีความสุขความเจริญมี ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องหวัง ที่ตัวเองหวังเลย แล้วก็ได้พักผ่อนร่างกายให้เต็มที่นะครับ อยู่กับครอบครัวรักษาสุขภาพของตนเองให้มีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาในวิถีราชการต้องขอบคุณทุกท่านที่ได้เสียสละมาตลอดนะครับ จนสามารถสร้างคนดีสร้างเด็กไทยให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาตินะครับ ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต1ก็รู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของทุกท่าน และก็หากมีสิ่งใดที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่ของเรานะครับ จะได้ดูแลจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในโอกาสต่อไป ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งขอบคุณมากครับ